วันนี้ยายจะพามาดูเราต้มปลาทูค่ะ ต้มยำปลาทูปลาทูนึ่ง นิ่มๆวันนี้ บ้านยายจะไม่ใช้ผงชูรสค่ะ เราต้มเปรี้ยวๆใส่น้ำปลาใส่ดอกเกลือค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้บ้านยายตอนนี้คือ ใบหม่อนค่ะ นี่ค่ะ ใบหม่อน ใบหม่อนยอดหม่อนอ่อนๆเนี่ยค่ะ เราเก็บมาค่ะ เก็บมาแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อต้มปลาทูเลยค่ะ เพิ่มความนัวความอร่อย เหมือนผงชูรสเลยค่ะ เพิ่มไปเลย เพิ่มไปเลยค่ะ ยอดหม่อนเก็บจากต้นนู้นค่ะ ต้นแถวโน้นค่ะ แล้วเราก็มาใส่นะคะ ใส่ได้ทุกอย่างนัวนัวผงชูรสแทนได้เลยค่ะ ยอดหม่อนต้มปลาทูของเรานะคะ ต้ม